สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเกี่ยวกับการทำให้ตัวละครเคลื่อนไหวค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็ดับเบิลคลิกไปที่โปรแกรม Scratch ค่ะ พอดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บเราก็จะเจอตัวละครแมวที่ชื่อว่า Sprite วัน ค่ะ เราจะลบมันนะคะ ทุกท่านก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าวิธีลบทำยังไงก็คือเอาเมาส์ไปคลิกที่ตัวกรรไกรนะคะ แล้วก็มาลบค่ะ แต่เราจะสอนวิธีการลบใหม่นะคะ ก็คือคลิกขวา แล้วก็กด delete ค่ะ ตัวละครก็จะหายไปค่ะ คราวนี้นะคะเราจะเพิ่มตัวละครค่ะ กดที่ choose new sprite from file ค่ะ พอเข้าไปปุ๊บนะคะ เราจะอยู่ในโฟลเดอร์ costume นะคะ ดับเบิลคลิกไปที่โฟลเดอร์ people นะคะ หรือคนนั่นเองค่ะ เราจะเลือกตัวละครคนนะคะ พอดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บนะคะ ก็จะมีรูปคนเต็มไปหมดเลยค่ะ สมมติว่าเราชอบรูปนี้ละกันค่ะ เป็นรูปคนเดินนะคะ ผู้ชายเดินค่ะ คราวนี้ค่ะเราจะทำให้มันเดินทำยังไงนะคะ ทุกคนจะเห็นกลุ่มบล็อกแถวนี้นะคะ เรามาดูตรงบล็อกที่ชื่อว่า motion กันนะคะ แล้วก็มาดูกลุ่มบล็อกย่อยพวกนี้ค่ะ นี่นะคะ บล็อกที่ชื่อว่า move ten step ค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำให้ตัวละครเดินค่ะ ลองกดมันไปเรื่อยๆสิคะ นี่นะคะ ตัวละครเดินค่ะ แต่เราจะไม่มัวมากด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 อย่างนี้นะคะ เราจะทำให้มันเดินตลอดเลยค่ะ โดยไม่ต้องกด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 นะคะ กดแค่ครั้งเดียวก็พอ เข้าไปที่บล็อก Control ค่ะ แล้วก็นำกลุ่มบล็อกย่อยที่ชื่อว่า Forever เข้ามาต่อค่ะ คราวนี้ลองกดตัว Forever นะคะ ปิ้ง ลากมันกลับมาแล้วก็ลองอีกครั้งค่ะ นี่นะคะ ทุกคนจะเห็นว่า เอามันมาลากมันกลับมาแล้วมันไม่ยอมหยุดเดินใช่ไหมคะ มีวิธีค่ะ ทุกคนจะเห็นปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะคะ เป็นปุ่ม stop ค่ะ กดปุ๊บแล้วก็ลากมันมานะคะ นี่ค่ะ มันไม่เดินแล้วค่ะ คราวนี้นะคะ ทุกคนลองกดตรงปุ่มธงสีเขียวดูสิคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นปุ่มที่ทำให้ตัวนี้เดินนะคะ ลองกดค่ะ มันไม่ทำงานใช่ไหมคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลากบล็อกตัวนี้เข้ามาใส่ค่ะ เป็นบล็อกธงสีเขียวนะคะ ตัวนี้จะทำให้ปุ่มสีเขียวตรงนั้นทำงานและสามารถสั่งการได้ค่ะ นี่ไงคะ เห็นไหมคะ ทำได้แล้วค่ะ คราวนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันเลยขอบไปค่ะ มีวิธีทำให้มันไม่เลยขอบนะคะ ไปที่ แล้วก็ไปดูที่บล็อกที่ชื่อว่า motion นะคะ แล้วก็มาดูกลุ่มบล็อกย่อยเกือบท้ายๆเลยค่ะ ชื่อว่า if on edge bounce ค่ะ edge bounce นะคะ ขออภัยค่ะ นี่นะคะ ลองดูค่ะว่ามันจะเลยขอบอีกหรือเปล่า ไม่เลยแล้วนะคะ แต่มันจะกลับหัวเดินกลับมาค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ทำให้พอชนขอบปุ๊บแล้วมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ เขาเรียกว่าที่มันคล้ายๆเด้งกลับมาทำให้มันกลับมานะคะ คราวนี้ค่ะเราไม่อยากให้มันกลับหัวแบบนี้นะคะ มีวิธีค่ะ ขึ้นไปดูปุ่มสามปุ่มตัวนี้นะคะ ปุ่มสามปุ่มตัวนี้ก็คือลักษณะของการพอไปโดนขอบปุ๊บ มันก็จะทำการถอนกลับมานะคะ มันจะไม่เลยขอบค่ะ ปุ่มแรกก็คือปุ่ม can rotate นะคะ ที่มันทำอยู่นี่เองก็คือกลับหัวเดินกลับมานะคะ และปุ่มที่สองก็คือ only face left right ค่ะ เป็นเดินซ้ายขวากลับเดินไปเดินมาค่ะ และปุ่มสุดท้ายค่ะ don't rotate ค่ะ มันจะไม่ rotate นะคะ แต่มันจะเด้งค่ะ เด้งกลับ เด้งถอนกลับนะคะ ปุ่มที่เหมาะสมที่สุดก็คือ Only Face Left Right นะคะ เดินกลับไปกลับมาค่ะ เป็นธรรมชาติที่สุดเลยนะคะ คราวนี้ค่ะ คนมนุษย์เรานะคะ ก็จะเดินแกว่งแขนก้าวเท้าเดินนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ค่ะ มีวิธีทำให้มันทำอย่างนั้นนะคะ ก็คือกดที่ Costume นะคะ แล้วก็ไปกดที่ Import ค่ะ แล้วก็เลือกตัวละครที่มันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแขนไปอีกทางนึงค่ะ ไปอีกทางนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ค่ะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าตอนแรกตัวละครมีแค่ชุดเดียวคือตัวนี้นะคะ พอมันเพิ่มมาเป็นสองชุดมันก็เหมือนคนกำลังเดินอยู่ค่ะ นี่นะคะ คราวนี้ค่ะ กด stop แล้วก็ลองให้มันเล่นดู มันไม่เปลี่ยนตามที่เราบอกนะคะ มีวิธีให้มันเปลี่ยนตามที่เราบอกค่ะ กดเข้าไปที่บล็อกที่ชื่อว่า look ค่ะ แล้วก็นำกลุ่มบล็อกย่อยที่ชื่อว่า next costume มาใส่นะคะ มันก็จะเปลี่ยนค่ะ ไวไปเลยใช่ไหมคะ มันมองไม่ทันเลยค่ะ เร็วมากนะคะ มีวิธีให้มันช้าลงค่ะ ก็คือเข้าไปที่บล็อก control นะคะ แล้วก็มาดูบล็อกที่ชื่อกลุ่มบล็อกย่อยที่ชื่อว่า wait ค่ะ มันนำมาใส่นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะช้าลงนะคะ แต่รู้สึกว่ามันจะช้ามากเลยค่ะ ค่ะ เปลี่ยนเป็นสัก ศูนย์จุดสาม ค่ะ ค่ะ ลองกด stop แล้วก็ลองเล่นใหม่ค่ะ เร็วขึ้นใช่ไหมคะ ทุกคนคะ เห็นว่าทุกคนจะเห็นว่าที่เรียงอยู่นี้ไม่ถูกต้องนะคะ ลองเรียงใหม่ค่ะ แรกนะคะก็เอา move ten step ใส่ค่ะ จากนั้นก็รอแล้วก็เอา next costume ใส่นะคะ เดิน รอ เปลี่ยนชุด แล้วก็ถอนกลับค่ะ พอมันชนขอบนะคะ นี่คือการเรียงแบบถูกต้องค่ะ เห็นไหมคะทุกคนว่าการทำให้ตัวละครเคลื่อนไหวนั้นนะคะ ง่ายนิดเดียวเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดี